พอไปลองแล้วเนี่ยผลมันดีดขึ้นมาแบบประมาณ 4-5 เท่า ก็คือลูกค้าทักมาแบบเยอะแบบเห็นได้ชัด แล้วก็ยอดขายเนี่ยจากประมาณ 2-3 แสนพุ่งไปเป็นหลักล้านเลย ภายในเดือนแรกที่ลอง สวัสดีครับ ชื่อเบสนะครับ ปรวัตร เลิศสุทธิวงศ์ครับ ก็เป็นเจ้าของร้านขายเครื่องมือช่างนะครับ แบรนด์ชั้นนำในประเทศไทย โดยร้านของเราเนี่ยเปิดมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับ แบรนด์ที่ผมขายเนี่ยก็จะมีเช่น Makita DeWalt Stanley Puma Jasic Ingco แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับผม แล้วก็เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า www.jumboa.net ครับ เรายิงโฆษณาใน Facebook มาก่อนเป็นอันแรก ซึ่งเราก็จะเจอปัญหาว่ามีคู่แข่งยิงโฆษณาเหมือนกันเยอะ ทำให้ค่า ad เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมถึงใน Facebook มันก็จะยิงไปหากลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้ ซึ่งบางทีกลุ่มนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้สนใจสินค้าของเรา มันก็เหมือนเราไปหว่านเงินทิ้ง มันก็จะต่างจากโฆษณาใน Google ที่มันเป็นเชิงลับมากกว่า ผลมันดีดขึ้นมาแบบประมาณ 4-5 เท่า ก็คือลูกค้าทักมาแบบเยอะแบบเห็นได้ชัด แล้วก็ยอดขายเนี่ยจากประมาณ 2-3 แสนพุ่งไปเป็นหลักล้านเลย ภายในเดือนแรกที่ลอง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work มากกับของเรา ซึ่งขณะที่มัน work เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่เราก็ continue ต่อไปว่าเอาเนี้ยเอาตัว Shopping Ad เนี่ยเป็นหลัก แล้วก็ตัว keyword เนี่ยมันก็น่าจะต้องยังมีอยู่แหละ เพราะว่าทาง MakeWebEasy ก็แนะนำว่าเอ้ยมันต้องยังมีอยู่ เราก็ทำควบคู่กันไป ซึ่งมันก็ดีมากครับสำหรับตัว Shopping Ad สำหรับผมนะก็ร้าน JumboA นะครับ เป็นร้านขายเครื่องมือช่างนะครับ เรามีหน้าร้านตอนนี้อยู่ที่สะพานนวลชวีครับ แล้วก็กำลังจะเปิดอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 แถวน้ำพริกแม่ศรีครับ แล้วก็ชื่อ Facebook ของเรานะครับ ชื่อ JumboA ร้านขายเครื่องมือช่างราคาถูกครับ ตอนนี้ก็จะมี YouTube ด้วยเป็น JumboA Studio ก็จะมารีวิว Unbox สินค้าตัวใหม่ๆ ที่เราอยากจะ present นะครับ แล้วก็ใน Shopee Lazada ก็พิมพ์ว่า JumboA Shop ได้เลยขึ้นเหมือนกัน ส่วนเว็บไซต์ครับก็ www.jumboa.net ครับ ก็คือขายเครื่องมือช่างแบรนด์ชั้นนำในประเทศไทย เป็นของแท้ราคาถูกกว่าในห้าง ประกันเยอะกว่าที่อื่น ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
บริการ GoogleAds โดยผู้เชี่ยวชาญจาก MakeWebEasy